สวัสดีค่ะเพื่อนๆนักกินนักเที่ยววันนี้คอลัมน์กินกับลุงจะพาทุกคนไปกินก๋วยเตี๋ยวหมูเด้งในสวนหรือก๋วยเตี๋ยวเจ๊หมวยร้านลับร้านเด็ดย่านบางมดที่ใครมาก็ต้องติดใจค่ะ บางมดเคยโด่งดังเรื่องสวนส้มเขียวหวานแม้วันนี้สวนจะเลือนหายไปแต่ยังมีตำนานรสชาติใหม่ให้ค้นหาร้านก๋วยเตี๋ยวหมูเด้งกลางร่องสวนเดิมของเจ๊หมวยอดีตเกษตรกรที่ผันตัวมาเป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวเต็มตัวค่ะจุดเด่นคือหมูเด้งทำเองไม่ใส่สารบอแรกซ์มีทั้งลูกชิ้นหมูหมูเส้นหมูแผ่นเด้งนุ่มไม่กระด้าง เสิร์ฟมาในก๋วยเตี๋ยวแห้งน้ำหรือเกาเหลาราคาชามละ50 บาทส่วนหมูสะเต๊ะชุดละ70 บาทไม้ละ7 บาทเนื้อนุ่มน้ำจิ้มเด็ดถึงเครื่องค่ะ ร้านนี้นะคะตั้งอยู่กลางสวนบรรยากาศร่มรื่นแม้จะซ่อนตัวอยู่ในซอยลึกแต่เดินทางง่ายมีทางเข้าจากถนนพระราม2วัดใหญ่ร่มพุทธบูชาหรือซอยอนามัยงามเจริญค่ะ ถ้าใครอยากลองของอร่อยปักหมุดที่ก๋วยเตี๋ยวหมูเด้งในสวนแล้วตาม GPS มาได้เลยค่ะร้านลับที่ต้องบอกต่อได้เต็มปากว่าอร่อยจริงๆค่ะ สนับสนุนเนื้อหาคุณภาพโดย World Gas ธนาคารออมสินเมืองไทยประกันชีวิต ทุกท่านสามารถติดตามเนื้อหาฉบับเต็มในคอลัมน์กินกับลุงได้ที่ ThaiTabloid ค่ะ